ซี่แพ้เขา
ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุสิบเก้าต่ออายุสามสิบนะครับสิบเก้าไฟต์ชนะสิบห้าแพ้สี่ครับ ศิลาเพชรอ้าว ซานเฉาครับสามสิบแปดไฟต์ชนะยี่สิบหกแพ้สิบเสมอสอง อ่านักชกจากจีน ไชน่าว่าไงนะ
จงกัวจงกัวเจ๊หยออ่ะ
จะเยอะโอ้แต่วันนี้วันนี้นี่เกิดอะไรขึ้นครับโอ้มวยนี่ครบห้ายกนี่อือหือพวกนี้ต้องมี ที่สภากาแฟต้องคุยกัน
มองยังไงก็ได้พี่อ้นครับมองให้เหมือนกรรมการ
<laughs> เอาอีกแล้ว
มา คือ
แต่แต่คู่นี้ผมให้ทัศนะนิดนึงนะ
อืม ครับผม
เอ่อกัลยาเนี่ย ผมดูสามยกแกได้นิดๆนะแกเหลื่อมแต่ยกสี่นี่
อ่าอ่าได้สามสามยก แพ้เห็นนะแพ้จังหวะกดตรงนั้นเนี่ยแพ้เลย
ดูดูแพ้เห็น อ่าแพ้เลยแต่ยกห้าเนี่ย
แกได้มาขยันตีตรงนั้นแล้วก็มาศอก
ขยันตีแล้วก็ได้ศอกเออ
ใช่ครับอืม
คือดูแล้ว ก็กรรมการเขาก็อยู่ใกล้นะอ่ะ
อ่ะก็มองให้เหมือนกรรมการแล้วกัน
<laughs>
นะ
แต่ที่สำคัญคือ
เออ
มวยพลิกไปพลิกมานี่โปรเตอร์ยิ้ม
อย่าให้มองอย่ามองให้เหมือนคนพากย์คนพากย์ก็มองไปอย่างนั้นแหละเออ
<laughs> คนภาคคนภาคก็มองมองไปตามรูปตามเกมนะครับ
เออ ใช่ครับเราก็ไม่รู้หรอกนะชูไหนน่ะ
อ่าเราก็ไม่รู้ชูไหน
อืม ขนาดหมดยกปั๊บเราก็ลุ้นเลยวะ
เออ ลุ้นนะ
นั่งลุ้นเดี๋ยวเขาเอาใบคะแนนมาให้นี่ชูไหนเออ
อ่าลุ้นชูไหน แต่พอโอ้ จริงนะ
อ่ะ
อะไรเงี้ย
ก็สนุกครับดูให้เป็นกีฬานะครับอืม
อ้าว ดูให้เป็นกีฬาครับ อ่า มาคู่นี้ครับมวยยักษ์มวยใหญ่ ศิลาเพชรครับ ศิลาเพชรนี่ชื่อเดิมแกภูริพัฒน์
อืม
นะครับนักชกจากเขาปอกมวยไทยจังหวัดพังงานะครับ ลูกศิษย์ของเพชรจักรี นี่เพชรมีชัยเพชรมีชัยหรือเพชร คือเพชรมีชัยกับเขามีสองคนพี่น้อง
อืม
เขาชื่อเพชรมีชัยกับ อะไร เนี่ยเขาปอกมวยไทยสองคน นี่ อ่าเทรนเนอร์พงษ์
พูดถึงระยะนี้นี่ของสอเดชดำรงนี่นักชกจากประเทศจีนนี่เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
เออ
อ่าแล้ววันนี้คนจีนก็เข้ามาดูเยอะนะ
อ่าจีนก็เยอะ
อ่า
อ่ะกรรมการทรงเกียรติที่วาพัฒน์ครับ อืม มาดูมวยสนุกสนุกครับ คู่แบบนี้ก็บอกว่าดูให้เป็นกีฬานี่
ชานเฉานี่
อ่า
ย้อนไปเมื่อแปดปีที่แล้วนี่แกเป็น เป็น คนที่หุ่นดีมากๆนะ
อืม
อือหือ แล้วก็หายไปนานนะครับชานเฉา เพิ่งจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยของ ครูลง
อ่า
อย่างว่าละคนเคยต่อยนะ
อ่าน้ำเงินเออส่วนทางด้านบนแดงนี่แค่สิบเก้าปีเองนะพี่อ้นนะ
สิบเก้าปีครับ
อ่าเด็กกำลังโต
ภูริภูริพัฒน์หรือว่า
อ่า
ศิลาเพชรนะครับ
อืม
แม่พอเปลี่ยนชื่อเป็นศิลาเพชรนี่แกชนะเลยนะ
อ่าฮะ
แกก็เลยยึดเอาชื่อนี้ครับ เป็นมวยที่จังหวะฝีมือดีนะครับ แม้ว่า อายุยังน้อยนะครับ ชานเฉาโอ้โห้ย
อุ ยไปหันหลังแกกระโดดเข้าลอยเลยครับอืมอ่า
อือหือ
โอ้โหเขาบอกหมูบินพี่อ้นแต่
อ่า <laughs>
แต่แกน่าจะเป็นอิสลาม
อ่า
อืมแพะบินเลย
อือหือ
อ่า
พังงาตรงเขาเปาะนี่มุสลิมเยอะนะครับ
อ่าเขาบอกนี่มุสลิมครับ
อ่า ตรงนั้นนี่ นามสกุลวาหะลักษ์เยอะนะ
อ่า
โอ้โหแข้งขวาของศิลาเพชร
อ่า
ขยับแล้วครับ ศิลาเพชรยังอาศัยจังหวะครับขยับวางแข้งขวายังไม่โดนนะครับ อ่า โอ้โหนี่มวย
อืม
นึกแล้วนี่
โอ้โหครับ
ยังยังเถียงกันไม่เลิกนะครับตอนนี้ยังเถียงกันไม่เลิก
อ่า หลายคู่แล้วนะอืม
หลายคู่แล้วครับ อ่าสรุปแล้วว่าใบเตยต้องเจอกับ
อ่า
อ่าเจ้า
กัลยา
กัลยา
อืม
แล้วก็
สวยสังหาร
เสือสังหารต้องเจอกับ น้ำหนึ่งนะครับ
น้ำหนึ่งอืม
แล้วคู่แรกเนี่ยใครชนะก็จะเข้ารอบเลย
อืม
แล้วใครแพ้ก็จะมาเจอกับผู้ชนะคู่ที่สอง อ่า โยขยับแล้วก็จังหวะวางแข้งของศิลาเพชรนี่ทำได้ดีนะครับ อ่า
อ่า โอ้โหครับ คู่นี้
ซานเฉานี่ยังยังเตะไม่โดนนะ ยังเตะไม่โดนเลยครับนักชกจากจีน
<laughs> อืม
แต่ถ้าเต้นอย่างนี้นี่ศิลาเพชรแกชอบแหละครับ
อ่า
ศิลาเพชรนี่แกกลัวอย่างเดียวครับ กลัวมวยมวยที่
เดินชนตลอดอ่า
เดินชนตลอด
หายใจหายใจไม่ทัน
นะฮะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเต้นเต้นอย่างนี้นี่แกชอบครับ
นี่บอกว่าสร้างเฉาอ่ะ <laughs>
มาดูครับจังหวะวางแข้งขวาโอ้โหโดนก็ ตรงแก้มเลยครับ แล้วพอหันหลังนี่นี่ครับกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ ศิลาเพชร จังหวะดึงนะครับแข้งขวาของศิลาเพชร สารเฉาโอ้โห รับเข้าไปเนื้อๆเลยครับแข้งขวานี่ มาแรกๆนะ เอฟ
อืม
ผมเข้าใจว่าเจ้าศิลาเพชรหรือว่าเจ้าภูริพัฒน์เนี่ยเป็นลูกชายของเพชรจักรีนี่ครับ หัวหน้าคณะคือทรง
<laughs>
รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเลยแต่ไม่ใช่
คือเพชรจักรีก็ยังอายุยังน้อยนะพี่อ้นนะ
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อย
อืม
เป็นหัวหน้าแล้วต้องชื่นชมนะเพราะแกเอาเด็กแถวบ้าน แถวในหมู่บ้านเลยล่ะ
บางครั้งนะขับมอเตอร์ไซค์กันมาเลยนะโอ้โห
เออ เอาเด็กในหมู่บ้าน
อ่า
ที่บางคนก็กำพร้านะ
อืม
บางคนอยู่กับทวดอยู่กับย่าไงเงี้ย คือเด็กลำบากอะ่ะ เอามาฝึกมวย ตอนนี้มีหลายคนนะครับในค่ายแกที่มีอนาคตนะ
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างน้องต้นไผ่
อ่าคนนี้เก่งคนนี้เก่งเลย
คนนี้เก่ง น้องต้นไผ่ เพชรสวโอ้โหหลายคนครับ
อืม
แล้วมา เอามวยมาต่อยนี่อย่างที่เอฟบอกครับ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์กันมาสองคน
<laughs> โน่นมาจากพังงาโอ้โห
มาจากพังงาแปดสิบกิโลนะ
อ่า
โอ้โหแข้งซ้ายแข้งซ้ายครับของศิลาเพชร นี่ครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าไม่เดินเนี่ย ยึกยึกยักยักอย่างนี้นี่ศิลาเพชรแกชอบครับ
อืม
เอา จังหวะวงใน
ล็อกไล่แขนแล้วเสียบครับอื
อื ม
ม
อ่าอ่า
อ่า
สารเฉา อือหือ เอาแล้วครับดึง คือต้องกล้าต่อยแล้วครับต่อยกับศิลาเพชรนี่ต้องกล้าต่อยหมัด อืมหืม จังหวะวงใน ขยับขยับนะพยายามจะทิ้งด้วยหมัดแล้วครับสารเฉาศิลาเพชรโอ้โห อ่า
อืมอย่าหมดนะพี่โอ๊ตนะอืมเตะไปเตะมานี่
อืมหืม
อ่า ส่วนซันเฉานี่แน่แกแปลเลื่อนนะเจ้าโยเจ้าโยอ่ะอ่า
โอ้โหเนี่ยครับเนี่ยครับ
ระวังนะอ่า
นี่ครับ อ่าพอเล่นอย่างนี้นี่ได้ลุ้นเลยครับโอ้โหเอาพยายามจะปักศอกสวนครับศิลาเพชร
อืม
อ่าแล้วทีไป สารเฉา
ว่า
อือหือ <laughs> ยังเตะไม่โดนครับยังไม่โดนครับ
โอ้โห
อ่า อ่า โอ้โห
อ้าวอ้าวเริ่มจะมีเป๋นะเริ่มมีแกว่งนะ
อ้าวอ้าว
อืมพยายามจะกระโจน
อ้าวจังหวะเสียบ สารเฉายืนได้ห้ายกแน่ครับอยู่ที่ศิลาเพชรแล้วครับ อ่า สารเฉาลงล่างศิลาเพชรโอ้
ไอ้เสียมา
โอ้
เอาเอา
เออแกชอบหันหลังให้
อื ม
เออ เบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา ทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวาสวน แลกกันคนละดอกแล้วครับ
โอ้โห
ใครดีใครอยู่
เอาเอาล็อกมาล็อกมาเสียบมาอืม
อืมอืม อ่า
อ่า ได้อย่างเสียอย่างครับพี่อ้น
เออ
มาแบบอัศนีวสันต์โชติกุลครับอืม
โอ้โห อ่า
ข้างในเมาวงในไม่เอาครับสารเฉา
เอาดีชอบหันหลังครับเออพอออกอาวุธพลาดแกชอบหันหลังพอหันหลังนี่ ศิลาเพชรแกได้ทีเลยครับ เออ สารเฉา โอ
โอ้
ยศอกกลับ
้ยครับ
อ่า
อืม
ต
อ่าวงในวงในนะวงในน้องขอนะ
ี
วงในนี่มีขยโยขยมอืม อืมวงในนี่น้องขอ
อ่าอ่า โอ้พยายามจะตัดล่างครับศิลาเพชร อือหือสารเฉาตบด้วยฮุกซ้ายหมดยกครับ
เอาละครับมาดูนี่จังหวะหวดล่างครับของซันเฉาครับ แล้วก็ตบหมัดหนึ่งสอง อืม เนี่ยจิ้มจิ้มหมัดครับโอ้โห อ่าจังหวะหันหลังครับอืมกระโจนเข้าลอยเข้าไปเลยครับโอ้ย โชะเข้าไปครับแม่ นี่จังหวะศอกกลับครับพิรันม้วนแผ่นดินครับ โดนกระชากร้องไอ้ยาเลยครับ เอาละครับมาดูยกที่สามครับ <laughs> ทุกอย่างยังเป็นไปได้พี่อ้น
เอาละครับยกที่สามครับ
<laughs>
ซานเฉาจากจีนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เจอกับ Sillapetch Khaopor Muaythai แข้งขวามาโอ้โหเอฟ
อ่า
แต่ละดอกแต่ละที
อ่าโดนหมัดโดนหมัดโดนหมัด อืม
โอ้โหเข่าซ้ายอ่า
อ่าศิลาเพชรนี่ศิลาเพชรนี่อย่าหมดอย่างเดียวนะพี่อ้นนะ
เอาเอาเอา อ่า
นอกนั้นรับประกัน
นอกจากค่าตัวแล้วนี่ยังมีอัดฉีดนะ
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าอัดฉีดนี่เยอะนะครับ
อ่า ศิลาเพชรนี่ ต่อยครบยกนี่ โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่บอกเอาไปเลย สองพัน
<laughs> อ่า
นอกเหนือค่าตัวนะ
อ่าอ่าอ่าแต่ว่า <laughs> อืม
ทิปต่างหาก โอ้โห ขอให้ชนะนะครับ คือแกอัดฉีดนี่ไม่ได้มีอะไรหรอกอัดฉีดให้มวยสนุก
อ่าคือคือนอกจากแกแล้วจะมีทีมงานไง
ทีมงานด้วย
ทีมงานนี่อัดฉีดเยอะนะพี่ยนนะอ่า
ใช่ใช่ ทีมงานด้วยอยากให้มวยสนุกนะครับโอ้เจอถีบแน่แน่
เฮ้ยแม่
action เลยครับซานเฉา
โอ้โห
แกไม่รู้ว่าเสียเสียรูปเสียเหลี่ยมนะเสียคะแนนนะลูกนี้ไม่สน
ไม่ต้องสนนะไม่สนไม่สน
ไม่สนเอา
อืม
เออ ศิลาเพชรพยายามจะถีบไว้โอ้ยอย่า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 ต่อยลำตัวนะอย่าต่อยลำตัว
อืม อ้าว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  มา
ต่อยหน้าได้เออ
อืม อืม
อือหือ เอาเอาขยับเข้ามาครับ อ่า
อ่า
อืมฮึ อ่า
อ่า อื
โอ้โห
ม
อ้าวนี่ครับเออแกชอบหันหลังครับ
โอ้จังหวะหันหลังนี่
โดนทุกครั้งครับแล้วยังไม่จำนะครับซานเฉา โอ้โห หันหลังแล้วหันหลังแล้ว
แม่ อืมเริ่มจะเหนื่อยเหมือนกันครับสันเฉาก็เริ่มจะเหนื่อยเป็นเหมือนกันครับ
เออ เออ เออ
อ่า อ้าวมีหมัดหนึ่งสองอืม
เอา เออเออ เอา
อ้าวโดนโดน
เอาโดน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 แต่ยังทนได้ครับ ศิลาเพชร เอาซานเฉาพยายามจะลงล่างแล้วศิลาเพชรเสียบด้วยซ้าย
อืม โอ้โห
เออเอา เอาเอา
นี่ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับอ้าวทีผมบ้างทีผมบ้างทีผมบ้าง
เอาล็อกนะ โอ้โหมันจริงๆครับกลายเป็นคู่มวยที่มันเลยครับ
มันทุกคู่พี่อ้นวันนี้นี่มันทุกคู่
โอ้โหวันนี้ โอ้วันนี้มวยมันทุกคู่ครับอ้าวแข้งขวามาครับศิลาเพชร เออ เอาหมัดแรกเป็นแรกครับโอ้โหพยายามจะ เสียบเข่าสวนครับปักด้วยศอกครับ
อืม อ่ะจิ้มลำตัวบ้างครับไม่กลัวสักอย่างครับอ้าวคืนด้วยศอกครับอ้าว
เอาโอ้โห
อืม หมัดครับหมัดขวาหมัดขวาอ้าว
เอา เอา หมัด เอา
อืมใครหมดก่อนใครหมดก่อน
เอา โอ้โห เอา
อ้าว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 
เอาเอา เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้โห้
อืมโอ
กลายเป็นคู่มวยที่สนุกอีกคู่ครับโอ้ยอดเยี่ยมครับ ดูครับจังหวะต่อยหมัดของซานเฉาแล้วนี่ครับฮุกซ้ายเล่นงานบริเวณลำตัวของศิลาเพชร อ่าแล้วพยายามจะ back kick ครับ แล้วหันหลังให้ศิลาเพชรกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ อ่าแกชอบหันหลังครับแล้วนี่ครับหมัดขวาโอ้โหเจอหมัดนี่หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับศิลาเพชร อ่า แล้วจังหวะปักศอกของศิลาเพชร อ่า แล้วนี่ครับ หมัดเจอศอกสวน โอ้โห หมัดขวามากระแทกหมัดเย็บซ้ายโอ้โหแลกกันมันเลยครับ
ต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับ
โอ้โห
สุดๆจริงๆครับอืม
ผลงานของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับป่าตองไฟไนท์ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับ ว่ากันต่อครับว่ากันต่อยังเหลืออีกสองยกนะครับ
อ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สารเฉาเดินหน้าต่อ น่ะสายมาครับ ของศิลาเพชรก้าวเข้ามาพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวา
แข้งขวาครับศิลาเพชรขอเปาะมวยไทย อ้าวซานเฉาเจยอเจยอ โอ้ย
เอาของอีกฝ่ายหนึ่งเตะบนอีกฝ่ายหนึ่งเตะล่าง เอาแล้วขอขวามา เออเอาท้าท้าให้ต่อท้าให้เตะครับ
อ่าเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งพี่โอน
เออ อ่าอ่า หมาโอ้โอ้ โอ้เอาเสียบ
อื
อืมอื
ม
ม เออ
อ่ะอีกคู่หรือเปล่าครับดูยังไงก็ได้พี่อ้นดูให้เหมือนกรรมการ
อ่า อ่า
อืม
สารเฉาขยับเข้ามาเจอทีบ สารเฉา แย่ซ้ายแย่ซ้าย อ่าทิ้งด้วยหมัดขวา ศิลาเพชรว่าไงโต้ด้วยแข้งขวา สารเฉาบอกไม่เป็นไร
Yes. อ่า no problem no problem
<laughs> เออ
มาเด้มาเด้มา
เออ เออ
อืม
เอาเอาโอ้โห ต้องบอกว่า เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่แหละครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับ
อืม
ศิลาเพชร สารเฉา เดินเข้ามาศิลาเพชรโต้ด้วยขวาคืน
อื ม อ่า
เอา
แม่มีดึงนะมีดึงนะโอ
เอาโอ้ย
้ย อ่า
เอาตบด้วยฮุกซ้ายครับ
อื
อ่าแล้วลงล่างขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวา
ม แม่
อ่า
ศิลาเพชรบอกไม่เป็นไร
อ่าอ่า อ้าว
อ้าว
โอ้โหพยายามจะสวนด้วยแข้งขวาครับ
อืมแม่นี่แหละครับผลัดกันได้ผลัดกัน้โดนอ้าวเจอศอก
เอา โอ ย อ้าววิ่งเข้ามาเจอศอกครับอ้าวพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
อืม
อือหือ
โอ้โห
โอ้โห
มวยอะไรเนี่ยครับมา
อือหือ
นี่แข้งขวาอ้าวซานเฉา
เอา โอ้ เอายังคงเดินต่อครับซานเฉา
อืม
เออ
โอ้โห
โอ้แลกกันมันครับหมัดขวาของซานเฉา ศิลาเพชรหรือว่าภูริพัฒน์นะครับอืมแข้งขวามา
อืม แม่ดูว่า จะหมดทั้งคู่นะแต่ว่าอืม
อืม อ้าวแข้งขวาไม่โดนครับ
อ่า
ไม่โดนไม่โดน
ใส่นะแล้วตบด้วยฮุกซ้ายครับอ้าวแข้งมาแข้งไป
ครับโอ้ย อ่า อ่าพยายามจะลงล่างแล้วครับซานเฉา อ่า ศิลาเพชร ขวางขวาไม่โดนครับอืมเริ่มเริ่มเริ่มจะ
โอ้โห
ออกลูก slow motion เลยครับเอาจังหวะ
อืม
เตะเตะขวาอ้าวพยายามจะลงล่างครับซานเฉา อืม เอา
ว่าเล่นฐานล่างเล่นฐานล่างนี่
มา อืม
อื
เอาเอาเอา
ม
เอา
โอ้โห สุดๆครับ
โอ้
สุดๆครับ
โห เอาเอา โอ้โห
น่า
อ่า
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ อืมแข้งขวาเจอหวดล่างครับอืม และก็หมัดขวาแม่หลับตาปีเลยครับ ตบด้วยฮุกซ้ายครับสันเฉาครับ อ่า อืมหืม อ่าหมัดขวาครับคืนด้วยหมัดเหมือนกัน แม่พยายามจะวางแข้งนี่ครับเจอหวดล่างครับแม่ โอ้โหสุดมันเลยครับ
โอ้โห จัดมวยนี่เอฟใครก็จัดได้นะครับ
แม่
จัดมวยนี่ใครก็จัดได้นะแต่จัดให้สนุกอย่างนี้นี่ ไม่ได้ใช้เรื่องง่ายนะ
คู่นี้ วันนี้นี่ต้องบอกว่าสนุกทุกคู่
ทุกคู่ครับ
แต่คู่นี้นี่เกินคุ้ม
โอ้ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับวันนี้แม่มวยแต่ละคู่นี่โอ้ใส่กันสนุกครับ แล้ว วันนี้เนี่ย ครบห้ายกเนี่ย มีปัญหาแบบดูไม่ออกบอกไม่ถูกนี่หลายเกือบทุกคู่นะ
หลายคู่ อ่า
โอ้โห อ่า แล้ว มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นี่โปรเตอร์ได้รับเครดิตไปเต็มๆนะ
อืม
คือจัดมวยแล้วครบห้ายกนี่ไม่รู้ว่าชูใครเนี่ย
อืม
โอ้โห คู่นี้อีกแล้วคู่นี้
อ่าคู่นี้มาอีกคู่ครับ
ไอ้คู่ครับอ่ะ ยกสุดท้ายครับ ซานเฉายังคงเดินหน้าต่อ
อืม
นักชกจากจีนครับ
อืม
อ่าพยายามจะโต้ด้วยซ้ายครับศิลาเพชรวางขวาอ้าว
อืม
ตัดล่างครับ วางซ้าย แกเตะเตะเอาเหลี่ยมเอาทรงวงในอ่ะ
อืม <laughs> เหนื่อยทั้งคู่เลยครับ ซานเฉานี่ไม่ไม่สนนะ อืมคุณจะมารูปทรงยังไงนี่ตบด้วยฮุกซ้ายครับ อืมพยายามจะกระโจนเข้าลอยก็บอกแม่ อ่า no problem ล่ะไม่มีปัญหาครับ <laughs> อ
โอ้โหเจอถีบครับ
ืม
อ่า
อ่า ซานเฉาอื้
โอ ย
ม
หมัดขวากับลูกถีบครับ ซานเฉายังคงเดินเข้ามา
มาทีบคืนครับ <laughs> แม่
โอ้โหเอาคืนเอาคืน
อืมตบด้วยฮุกซ้ายครับ
เออ
โอ้โห
เอา
นี่
พยายามจะโยนเข่าใส่ แม่แกเตะนี่เหมือนแกเอามาวางนะครับซานเฉาเลยไม่ไม่สนครับอ้าว
อื ม อ่ะมา
อ่า อ่า ขยับเข้ามาครับซานเฉาโอ
โอ้ย
้ย เออ
นี่ครับแม่
นี่ครับ แกชอบ
เอาคืนเหมือนกัน <laughs> แกบอกอืม
แกชอบหันหลังแกชอบหันหลัง แกชอบหันหลังให้เออ
อ่ะ อ่ะตอนนี้ทั้งคู่ทั้งคู่ว่ายังไง
เออ
อืม
อืม
อ่า อืมนี่ นี่ก็ใส่กันมา สี่ยกกว่าๆนะครับนี
เออโอ้โหเจอแข้งขวา
่อ้าว อืม
คือรูปมวยเหลี่ยมมวยนี่ต่างชาติอย่าไปดูนะครับ
<laughs> ทั้งคู่นี่ชูมือนะทีมงานก็แหมโบกทั้งคู่ครับ
เออ อืม
กรรมการทรงเกียรติบอกเอาอีกดิเอาอีกดิ
เอา ศิลาเพชรพยายามจะวางซ้ายซานเฉาเบียดเข้ามา
ทีมงานนี่โบกทั้งสองทีมครับอ้าว
อ่า
ก็เลยต้องหมุนกันไปก่อนนะ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ
<laughs> ทุกคู่นะทุกคู่เลย
ทุกคู่เลยครับ
โอ้โห
เออ
โอ้ย
เออ
อืมอ้า
โอ้
วแม่
เออ เออแกเข้ามวย เข้ามวยต้องถ้าภาษามวยบอกว่าเข้ามวยมั่วครับ
โอ้โห
เออ
อ่า
อืม
ดูมาดูเวลาที่เหลือครับ
เออ อ่า อืมโอ้โหเจอแข้งขวาอีกแล้วครับอ่าอืมแล้วครบห้ายกครับอ่า เอาดูว่าช้านะครับ จังหวะกระโดดเข่าลอยใส่ของศิลาเพชร และทีบพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวานะครับ แล้วดูกับหมัดซ้ายของนี่แล้วนี่ครับ โอ้โห ลูกตบหน้าเน็ตของแกนี่ทำได้ดี แล้วนี่ครับแกชอบหันหลังนะครับอ่าแล้วนี่ครับจังหวะอ่าเข้ามวยหลวมนะครับ พยายามจะโชว์ เจอแข้งขวาของศิลาเพชรเข้าไป
Ladies and gentlemen, after five round in section, and the first referee give the winner forty-nine and lose forty-eight, race. And the second referee give the winner forty-nine and lose forty-eight, blue. And the last referee give the red forty-eight and blue forty-eight, draw.